ประเด็นสุดท้ายของกลุ่มเช้านี้นะครับก็คือ เอ่อ เรา จะแสดงให้ดูว่า ว่าวิธี แอล ยู เนี่ย สามารถใช้ในการหา inverse ของ matrix ได้ด้วยนะครับ หลักการก็คือว่า มันจะต้องหาไปหาสมาชิกของ inverse เนี่ยไปทีละคอลัมน์นะครับ โดย การทำแบบนี้นะ ไอ้เมทริกซ์ค่าคงที่ด้านขวาเนี่ย เราจะ ทำให้เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ เราก็แก้หา x ออกมา อันนั้นอาจจะเป็นคอลัมน์แรกของ inverse ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ ถัดไปเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนคอลัมน์ค่าคงที่นะครับ ให้กลายเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็แก้หา x ออกมา x ที่ได้เนี่ยจะเป็นสมาชิกของคอลัมน์ที่สองของ inverse นะครับ แล้วครั้งที่สามก็คือ เราจะไป เอาเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเนี่ยไปแทนใน เมทริกซ์ค่าคงที่นะครับ แล้วก็แก้สมการหา x ออกมา x จะเป็น สมาชิกของ คอลัมน์ที่สามของ inverse นะครับเดี๋ยวลองไปทำดูนะ เราก็จะใช้โจทย์เดิมนี้แหละนะครับ ผมจะไม่พิมพ์ชีตแยกอะไรอีกแล้วนะ ก็คือ ผมใช้ ชีตที่เราคำนวณ ด้วย LU Decomposition นี่แหละมาใช้นะครับ <coughs> สำหรับกรณี Kraus Decomposition นะ เรา นี่คือ โจทย์เราใช่ไหม A คูณ x เท่ากับ C ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราจะใช้วิธี Matrix Inverse เนี่ย ก็คือขอให้เราหา inverse ของ Matrix สัมประสิทธิ์ได้เนี่ย แล้วเอา เอา inverse นั้นน่ะมาคูณกับ ค่าคงที่ขวามือเนี่ยเราจะได้คำตอบ x แล้วว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับที่เราทำตรงนี้นะครับ นี่โจทย์เราใช่ไหม อันนี้ Gauss Jordan นะครับ เราทำไปเรื่อยนะ เสร็จปุ๊บพอเราได้สมาชิกของ inverse ของ matrix ใช่ไหม เราก็แค่เอา inverse ของ matrix A นะครับ ไปคูณกับค่าคงที่ด้านขวามือใช่ไหม เราจะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ทีนี้ให้ดูตรงนี้ ให้ดูสมาชิกของ inverse ของ matrix ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธี แอล ยู อ่ะหาทีละคอลัมน์นะครับ เดี๋ยวเราจะหาตัวนี้ก่อน ถัดมาหาตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาหาตัวนี้ นะ เดี๋ยวลองดูว่ามันได้เท่ากันไหมนะครับ อ่ะ อันแรกนะ เขาบอกว่าถ้าจะหาสมาชิกคอลัมน์แรกของ inverse ให้ทำตรงนี้เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ ซึ่งพอเราทำหนึ่งศูนย์ศูนย์เสร็จปุ๊บใช่ไหม ไอ้ข้างล่างเนี่ยเราทำเสร็จหมดแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราแก้หา x ออกมาปุ๊บ เราจะได้เท่านี้นะครับ โอเคไหมได้เอ่อ x ออกมาสามตัวนะครับสามตัวนี้จะเป็นสมาชิกของของคอลัมน์แรกของ inverse นะครับอลองดูสิ เท่ากันไหม อันนี้นะ ห้าเจ็ดนะครับสี่สองแปดหกหนึ่งสี่สองเก้าเท่ากันไหม ห้าเจ็ดสี่สองแปดหกหนึ่งสี่สองเก้าโอเคไหมครับเนี่ยเราได้ละคอลัมน์แรกของ inverse นะครับ ถัดไปอ่ะเราลองทำใหม่ ถ้าเราจะหาสมาชิกในคอลัมน์ที่สองเขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับ แล้วก็แก้หา x ตาม step ของ แอล ยู เลยนะครับ ออกมาเป็นตัวนี้ นะครับ ลองเช็คดูซิใช่สมาชิกคอลัมน์ที่สองไหมนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับ อีตัวที่สองนี่เป็นลบด้วยถูกต้องไหมถูกต้องนะครับ โอเคไหมครับได้ละ ถัดไปก็คอลัมน์ที่สามนะครับคอลัมน์ที่สามเขาบอกว่า ให้ใส่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับในในเมทริกซ์ค่าคงที่ใช่ไหม แล้วก็จะได้สมาชิก คอลัมน์ที่สามของ inverse มานะครับก็ลองดูซิ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด ห้า เจ็ด หนึ่งนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด ห้า เจ็ด หนึ่งใช่ไหมแล้วสองตัวล่างนี่เป็นลบด้วยนะครับก็ถูกต้องโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ เนี่ยครับ แอล ยู ก็สามารถใช้ในการหา สมาชิกของ inverse ได้ด้วยนะครับ ก็แต่ว่ามันหาได้ทีละคอลัมน์เนาะแล้วพอเราได้ inverse ตัวนี้ออกมานะเราก็เก็บไว้ใช้ต่อได้เรื่อยๆนะครับ โอเคไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นวิธี แอล ยู ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนบ่าย ก็ จะต่อวิธี Gauss-Seidel แล้วมันก็จะเป็นอันจบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาโจทย์อีกสักข้อหนึ่งนะลองมารันด้วยวิธีต่างๆให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะหยิบโจทย์อีกสักสองสามข้ออย่างเงี้ยมาลองตั้งระบบสมการดูนะครับ อย่างที่บอกว่า วิธี แก้ระบบสมการเชิงเส้นเนี่ยตัววิธีมันไม่มีอะไรหรอกมันก็มี step ตายตัวแบบนี้แหละแต่ว่า ปัญหาคือเราไปเจอปัญหาหน้างานเนี่ย แล้วเรามา ตั้งเป็นระบบสมการเชิงเส้นเป็นไหมนะครับ ก่อนไปนี่ขอถ่ายรูป เข้าห้องเรียนแป๊บหนึ่งนะช่วยเปิดกล้องนิดนึง แล้วก็ แล้วก็ช่วยเปลี่ยนชื่อเป็นเลข ตามด้วยชื่ออีกทีนะครับ ขอสำรวจก่อนนะ โอเคเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ โอเค อ่ะมีรหัสตามด้วยชื่อนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะ เอายังอ่ะ พร้อมยัง รู้เรื่องไหมเนี่ย กำลังจะ ได้เข้ามาเรียนหน้างานกันแล้วเนาะ ก็มาเจอ คณะผู้บริหารประเทศบอกว่ามึงกลับบ้านกันเลยกูไม่ห้ามมึง เสร็จปุ๊บมันก็ด่าว่าเนี่ยไร้จิตสำนึก เลยทำให้โรคระบาดใหม่ดูซิฉันจะต้องสั่งแก work from home ล็อกดาวน์อะไรอีกรอบนึงละ บริหารงานเก่งมากเลยกูไม่เข้าใจ งวดหน้าใครเลือกไอ้พวกนี้เข้ามาอีกนะก็สมน้ำหน้ามึงละ เดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อนนะ บ่นมาก อืมโอเคอ่าหน้าแรกก่อนนะ ทำหน้า ทำหน้านิ่งๆนะครับ โอเค อันที่สอง ไปหน้าที่สาม โอเคเรียบร้อย ทำไมวันนี้คนเยอะจังห้าสิบคนเนี่ย โอเคเจอกันตอนบ่ายทีนะครับ ใครติดเรียนก็ตามสบายนะดูต้องต้องดูคลิปทีหลังเอาเนอะเพราะว่าผมว่าผมพูดต่อเนื่องอ่ะมันไม่ค่อยมีประโยชน์ที่เราจะ พูดซ้ำๆเหมือนเหมือนกันสามรอบอะไรอย่างนี้นะเอางี้ดีกว่าจะได้เห็นโจทย์เยอะๆหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายทีนึงสวัสดีครับ